เล่าเรื่องหลวงพ่อ อี พี แปด เรื่องทางสายกลาง ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานและก็สมาทานศีลแล้ว ต่อไปนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามตั้งใจกำหนดจิตให้ทรงอยู่ในด้านของสติสัมปชัญญะ ว่าการเจริญพระกรรมฐานเราต้องการอย่างเดียวคือสติสัมปชัญญะ ถ้าสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วก็ถือว่าเป็นผู้เข้าถึงที่สุดแห่งความทุกข์ คนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นก็คือพระอรหันต์ แต่ว่าพระอรหันต์ก็คือคนอย่างพวกเรานั่นเอง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอย่าตีตนไปก่อนไข้ อย่าคิดว่าการบรรลุมรรคผลของเราจะไม่มีโอกาสทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ไม่มีโอกาสจะบรรลุมรรคผลได้นั้น เขาไม่สนใจในการปฏิบัติในสมถภาวนา ในวิปัสสนาภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ศีลเขาไม่ต้องการจะปฏิบัติ คนอย่างคนอย่างนี้คนประเภทนี้ยังไม่มีโอกาสจะบรรลุมรรคผล ทีนี้สำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจมาบำเพ็ญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ในการมาของท่านบรรดาพุทธบริษัทก็ให้พิจารณาตัวเองว่า เรามาด้วยความเลื่อมใสหรือว่าเรามาโดยการถูกชาวบ้านเขาเข็นมา หรือใครเขาบังคับมา ถ้าหากว่าการมานี่มาด้วยการถูกเข็นถูกบังคับมานั้น แสดงว่าชาตินี้เรานั้นยังไม่พบมรรคยังไม่พบผล เพราะว่าบารมีของตนมีเหมือนกันแต่ยังอ่อนอยู่มาก คำว่าบารมีนี่แปลว่ากำลังใจ เราสั่งสมกันมาแต่ละชาติแต่ละชาติมันนานมาแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าการมาของท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามาด้วยความเต็มใจไม่ใช่มาลอง เป็นประเภทที่เขาเรียกว่าใครเขามาก็ลองมาดูกับเขาบ้าง เขามีที่ไหนก็ลองที่โน่นบ้างลองที่นี่บ้าง ประเภทนี้ก็จะไม่มีโอกาสเหมือนกัน หากว่าท่านจะไปที่ไหนก็ตาม ถ้าไปด้วยความเต็มใจ นี่ชื่อว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สาวกขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วพึงสอนในแนวเดียวกัน ไม่แตกต่างจากกันเว้นไว้แต่ว่าสำนวนแห่งการสอนนั้นอาจจะผิดแผกไปบ้าง ตามลีลาของบุคคลผู้สอน นี่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติด้วยความเต็มใจ มีความพอใจ ได้ยินข่าวว่าเขาปฏิบัติในสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนากัน ก็อยากจะทำกับเขาบ้าง อยากจะมีผลกับเขาบ้าง ถ้ากำลังใจของท่านทรงอยู่แบบนี้ แปลว่าท่านมีบารมีสูง พึงจะได้รับมรรคผลในชาติปัจจุบัน แต่ว่ามรรคผลในที่นี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองขั้นจัดเป็นสี่ระดับ คือว่าพระโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ นี่เรามีโอกาสจะพึงได้ หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ประมาท เพราะว่าธรรมะที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงสอนนี่ไม่ยากนัก คือไม่ยากสำหรับคนที่ปฏิบัติจริง ปฏิบัติตรงแล้วก็ทำด้วยความซื่อตรง คำว่าปฏิบัติจริงก็หมายความว่าเป็นผู้ไม่ประมาท แล้วปฏิบัติตรงคือตรงตามแนวคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เอาจิตไปข้องแวะในส่วนสุดสองประการคือ หนึ่ง อัตตกิลมถานุโยค ได้แก่อาการทรมานตัว ปฏิบัติเครียดเกินไปอย่างนี้ไม่ได้บรรลุมรรคผล สอง กามสุขัลลิกานุโยค เวลาปฏิบัติก็อยากจะได้อย่างนั้น อย่าง อยากจะได้อย่างนี้ อยากจะถึงโน่น อยากจะถึงนี่ ตัวอย่างนี่เป็นตัณหา เป็นกิเลส เราปฏิบัติเพื่อวางกิเลส แต่เราเอากิเลสเข้ามาสิงใจ มันก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน แล้วองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสอนให้บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติเป็นทะเป็นสายกลาง อย่าตึงเกินไป และก็อย่าหย่อนเกินไป ทำเอาแค่สบายๆ การเจริญสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนานี่ทำให้นี่เราทำให้เกิดความสุข เราทำให้เกิดความสบาย ไม่ใช่ทำเป็นการทรมานกายทรมานใจ อันนี้ไม่ถูก นี่การทำแบบแบบไหนล่ะมันถึงจะพอดีพอควร ก็ดูตัวของเราเองก็แล้วกัน เราอย่าเอาร่างกายของเราไปวัดกับร่างกายของคนอื่น คนอื่นบางทีเขานั่งเจริญภาวนา สามถึงสี่ ชั่วโมงเขากำลังสบาย ร่างกายเขาทรงอยู่ได้ นี่ถ้าร่างกายของเราทรงไม่ได้อย่างเขา ก็อย่าไปทำขนาดเขา เพราะว่าการปฏิบัตินี่มันไม่ใช่มันต้องนั่งอย่างเดียวนอนก็ได้ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ ในอิริยาบถสี่ มีโอกาสที่จะพึงบรรลุมรรคผลได้เสมอกัน นี่เรียกว่าทำให้พอดี ถ้านั่งมันเมื่อยก็ยืน ยืนมันเมื่อยก็เดิน เดินมันเมื่อยก็นอน ถ้านอนภาวนาจนหลับไป อันนี้อาตมาจะชอบใจมาก เวลาไม่มีเวลาไม่พอ ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดีพิจารณาในด้านสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนา ในสมถภาวนานี่มีทั้งพิจารณาแล้วและก็ภาวนา ถ้าลืมภาวนาหรือพิจารณาไปแล้วก็หลับไปไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ อย่างนี้แสดงว่าจิตของท่านเข้าถึงปฐมฌาน หากว่าจิตของท่านไม่เข้าปฐมฌานมันหลับไม่ได้ ถ้าจะถามว่าถ้าภาวนาจนกระทั่งนอนหลับนี่จะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็จะขอตอบว่าถ้าภาวนาไปแล้วมันหลับเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะจิตมันเข้าถึงฌานเร็ว นี่การเป็นผู้ทรงฌานนี่เราสามารถทำได้ ที่ท่านทั้งหลายพูดว่าเวลาไม่มีเวลาไม่พอ อันนี้ไม่จริง ตัวเราทุกคนต้องนอนอยู่แล้ว ในเมื่อเรามีเวลานอนพอเวลานอนนั่นเราทำอะไร จะไปตักน้ำ จะไปหุงข้าวทำงานอะไรนี่มันไม่มีแล้ว เวลาที่เราจะหลับจับองค์ภาวนานึกถึงคุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น หรือว่าท่านพอใจในกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เป็นตัวภาวนาหรือพิจารณาก็ตาม หรือว่าจะพิจารณาในขันธ์ห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเราอย่างนี้ก็ได้ ในเมื่อจะพิจารณาว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงทุกขังมันทรงอยู่ก็ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ในที่สุดมันก็สลายตัวมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ควรจะมีขันธ์ห้าต่อไปเราต้องการพระนิพพานอย่างนี้ก็ได้ จะภาวนาหรือพิจารณาอย่างไรก็ตามถ้าพิจารณาไปภาวนาไปแล้วมันก็หลับนี่ถ้าหากว่าจิตเราเข้าไม่ถึงปฐมฌานมันหลับไม่ได้ ใจมันจะทรงอยู่จะเกิดความรำคาญถ้ามันทรงไม่ไหวก็พักเสียจนกว่าจิตเราจะมีความละเอียดเข้าถึงจุดเริ่มภาวนาประเดี๋ยวเดียวหลับเลย อันนี้อาตมาจะชอบมากเพราะว่านึกว่าจะภาวนาไม่ทันจะภาวนาก็หลับ หรือว่าหรือนึกว่าจะพิจารณาไม่ทันพิจารณาก็หลับอย่างนี้จะชอบใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าจิตของท่านเข้าถึงปฐมฌานเร็วนี่การทรงฌานของเรานี่เราทรงได้ทุกวันถ้าปฏิบัติแบบนี้เราตื่นขึ้นมาเวลาเช้ามืดยังพอมีเวลายังไม่ต้องลุกขึ้นมา อิริยาบถนั้นเปลี่ยนมันจะเคลื่อนจากสมาธิก็จับองค์ภาวนาหรือพิจารณาต่อไป จิตใจจะชุ่มชื่น ถ้ามีอารมณ์แนบสนิททรงสมาธิได้ดี วันนั้นทั้งวันท่านจะมีแต่ความสุขใจ ท่านจะมีความเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษ การตอบปัญหาเฉพาะหน้าใดๆจะได้อย่างคล่องแคล่วอย่างคาดไม่ถึง นี่ผลในการภาวนาและพิจารณามีผลอย่างนี้ นี่พูดให้ฟังถือว่าการทรงฌานทุกวันเราทำได้ไม่ใช่ไม่ได้ ทำแบบนี้ได้ทุกๆวัน เพราะเรามีการงานมากไม่ต้องไปนั่ง การนั่งก็เหมือนกันไปนั่งเก้าอี้ นั่งห้อยขา นั่งบนเตียง นั่งที่ไหนมันก็ได้ ไม่ต้องไปเลือกอิริยาบถ ไม่ต้องไปเลือกอาการของการนั่ง ไม่ใช่ต้องไปนั่งพับเพียบหรือว่านั่งขัดสมาธิเสมอไป อันนี้ไม่จำเป็น นี่หากเวลานั่งอยู่ถ้าเราเมื่อย ถ้าพับเพียบก็เปลี่ยนจากขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวาอย่างนี้ก็ทำได้ หรือจะนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิไม่ชอบใจหันมานั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบมันไม่ไหวร่างกายมันทำงานมาทั้งวันมันต้องการพักผ่อนก็ไปนั่งบนเก้าอี้นั่งเหยียดขาสบายเอนกายลงไปใจจับอยู่ในด้านสมาธิหรือวิปัสสนาญาณอย่างนี้ก็มีผลเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้ฝึกกายนี่เราฝึกใจเราฝึกใจไปฝึกไปไหนล่ะ นี่เราที่นี่จุดที่เราฝึกเพื่อเพื่อตายกัน เพราะว่าถ้าจิตเราเป็นสมาธิเราทรงอยู่ในด้านวิปัสสนาญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าตายแล้วจิตมันก็คบเอาอารมณ์นี้ไปด้วย มันคบอารมณ์สมถะภาวนาวิปัสสนาไปจิตมันก็ต่ำลงไม่ได้ มันไปเบื้องสูงอย่างเร็วที่สุดเราก็เป็นเทวดา ถ้าจิตตั้งมั่นเป็นฌานเราก็เป็นพรหม ถ้าจิตวางอวิชชาคือขันธ์ห้าเสียได้แล้วเราก็ไปนิพพานมันก็ไม่ยาก ความจริงมันไม่มีอะไรยากนี่สำหรับการเจริญพระเจริญเจริญกรรมฐาน แผ่เมตตาขอบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้จะเก็บตั้งแต่ต้นยันปลายสักนิดเพียงย่อๆ ก่อนที่ท่านจะภาวนาหรือพิจารณาอะไรนี่ ก็ขอให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลายแผ่เมตตาไปในทิศทั้งปวงทั่วจักรวาลเสียก่อน ทำใจของเราให้สบาย คิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิตรกับสัตว์ก็ดีมนุษย์ก็ดีที่เกิดมาในโลกเป็นเพื่อนเราทั้งหมด ก็เป็นเพื่อนกันเป็นสหายกัน คำว่าเพื่อนก็ได้แก่เป็นเพื่อนเพื่อนเกิด เพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเหมือนกันทั้งหมด ต่างคนต่างเกิดมาแล้วก็ตายเหมือนกัน เราจะไปประหัตประหารกันเพื่ออะไร เราฆ่าเขาก็ตาย เราไม่ฆ่าเขาก็ตาย นี่การฆ่าเขาได้ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนมีอายุยืนขึ้น ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข นี่การเป็นศัตรูซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็หาความสุขกายสุขใจไม่ได้ สู้เป็นมิตรกันไม่ได้ ทำใจให้สบาย ถึงแม้ว่าใครเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูก็ปล่อยเขาไป ให้อภัยในเขา เราควรจะสงสารในเขา ควรกรุณาสงสารอย่างไร เพราะว่าเขาตั้งใจพลาดเกินไป คนเราถ้ามีมิตรมากเราก็มีแต่ความสุข ถ้ามีศัตรูมากเราก็มีแต่ความทุกข์ คนที่เขาทำให้เราไม่พอใจประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา นั่นเขาสร้างความทุกข์ให้แก่ให้ตนเอง เขาไม่ได้สร้างความทุกข์ให้แก่เรา เราสบายใจ ระงับก่อนภาวนา ทีนี้เมื่อแผ่เมตตาไปในทิศทั้งปวงแล้ว ก็จงเปลื้องนิวรณ์ห้าประการเสียคือ หนึ่ง ก็ได้แก่กามฉันทะ ตัดความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะ กลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสนิ่มนวลตามที่เราต้องการ ในอารมณ์ที่หมกมุ่นอยู่ในกามกามารมณ์ แล้วก็รสอาหารที่มีรสอร่อย อย่าไปติดมันในรสอาหารนี่กินดีก็ตาย กินไม่ดีก็ตาย อร่อยก็ตาย ไม่อร่อยก็ตาย เรากินกันอย่างอัตอย่างยังอัตภาพให้เป็นไป คือตัดอารมณ์ในความสวยสดงดงามทุกอย่างที่เป็นรูป หรือเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสอะไรทั้งหมดในเวลานั้น เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เราติดกันอยู่นี่แหละเราจึงต้องมาเกิด เหตุเกิดมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ประการที่สองของนิวรณ์ก็ได้แก่โทสะและพยาบาท ความโกรธคือว่า ความโกรธหรือว่าความผูกโกรธ อันนี้เราก็โยนทิ้งไป เพราะเวลานี้เราต้องการอย่างเดียวคือความดี การทรงสติสัมปชัญญะสงบสงัดจิตอยู่ในด้านกุศลมีแต่ความดีเวลานี้เราต้องการเท่านี้ ถึงแม้ว่าจะนึกขึ้นมาได้ว่าใครเขาว่าเราเขานินทาเราเราก็ควรให้อภัย ให้อภัยเพราะอะไร เพราะเขาว่าเรา เขานินทาเรา เขาเหนื่อยคนเดียว นี่เราไม่ได้เหนื่อยด้วยเรานอนสบาย เราจะดีหรือจะชั่วไม่เกี่ยวที่ปากคน ปากคนเขาชมเราว่าดี ถ้าเราเลวแล้วเราก็ดีไม่ได้ ถ้าใครเขามานินทาว่าร้ายว่าเราเลว แต่ถ้าหากว่าเราทำดีเราก็เลวไม่ได้เหมือนกัน นี่คำวาจาของคนไม่มีความหมาย ความหมายของเราก็มีอยู่อย่างเดียวคือ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่โยนความโกรธทิ้งไปชั่วขณะหนึ่งที่เรากำลังทำสมาธิ เลิกแล้วมันอยากจะโกรธก็ตามใจมัน นี่เรียกว่าผ่อนสั้นผ่อนยาว ประการที่สามก็ก็จำกัดความง่วงเหงาหาวนอน แล้วเวลาที่เราจะปฏิบัติควรตั้งเวลาไว้ แต่ควรอย่าให้ยาวเกินไป ถ้ายาวเกินไปมีอาการเครียดเป็นอัตตกิลมถานุโยค มันจะไม่มีโอกาสได้แม้แต่สมาธิ ข้อที่สี่ อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านของจิตและรำคาญในเสียง อาการฟุ้งซ่านของจิตนี่มันเป็นของธรรมดาบรรดาท่านพุทธบริษัท คนเราที่จะระงับความฟุ้งซ่านของจิตได้ก็ต่อเมื่อเข้าถึงความเป็นอรหัตผล นี่เวลาที่เราภาวนาและพิจารณาไป บังเอิญจิตมันจะฟุ้งส่งไปสู่อารมณ์อย่างอื่นบ้าง พอนึกขึ้นมาได้ก็จับขึ้นมาตั้งต้นกันใหม่ สักประเดี๋ยวหนึ่งมันต้องวิ่งไป พอเรารู้สึกตัวก็จับมาขึ้นมากันใหม่ ทำไปแบบนี้ไม่ช้าจิตเราก็ตั้งอยู่มีการทรงตัว เพราะเราจะห้ามมันไม่ให้มันคิดอะไรเลยนี่ไม่ได้ มันต้องคิด เพราะใหม่ๆจิตมันคิดมาจนชินแล้ว แต่ก็ค่อยๆฝึกไป ฝึกไป มันก็จะทรงตัวได้แล้ว ข้อสุดท้ายเราไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่นิวรณ์ห้าประการนี่ถ้าหากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันเข้ามาสิงใจฌานก็เกิดไม่ได้ นี่เราบอกว่าการเจริญพระกรรมฐานเอาดีไม่ได้นี่ เพราะเราเป็นทาสยอมแม้นิวรณ์ห้าประการ แต่ขณะใดที่เราระงับนิวรณ์ห้าประการได้หมดทั้งห้าข้อ ขณะนั้นจิตมันเข้าถึงปฐมฌานทันทีอย่างนี้เป็นของไม่ยาก แหมว่าจะสอนว่าจะพูดตอนไปก็ไปไม่รอดเสียแล้ว เพราะเวลามันหมด แต่ขอสรุปตัดสั้นๆว่าถ้าหากบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจับลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาหรือพิจารณา อาตมาจะไม่บอกภาวนาว่าอย่างไรหรือพิจารณาว่าอย่างไร ขอให้เลือกกันตามอัธยาศัยแบบแผนมีอยู่แล้ว ถ้าทำไปทำประเดี๋ยวหนึ่งจิตมันเคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น แต่พอเราจับได้เราก็ขึ้นต้นกันใหม่ ประเดี๋ยวมันก็ไปใหม่อย่างนี้เรียกว่าขณิกสมาธิ แปลว่าสมาธิเล็กน้อย ถ้าเราทรงอารมณ์ได้อย่างนี้สลับกันไป ทรงได้บ้างไม่ได้บ้างจนกระทั่งยันตาย เวลาตายก็จะมีอารมณ์ใจชุ่มชื่นเวลาเจริญสมาธิ อันนี้ต้องเตือนไว้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอย่าสนใจกับภาพแสงสีใดๆ เราต้องการสมาธิ มีความต้องการอย่างเดียวคือจิตสงบจากนิวรณ์ห้าประการ ให้จิตทรงไว้ในอารมณ์เดียว คือที่เราตั้งใจไว้ในตอนแรกนี่แค่ขณิกสมาธิ ถ้านี่ถ้าเราตายไปท่านก็ไปสวรรค์ได้ทันที โดยไม่ต้องเลี้ยวลงไปหานรกก่อน เมื่อจิตมีกำลังชุ่มชื่น มีกำลังดีขึ้นไปกว่านั้น มีอารมณ์ชุ่มชื่น มีปิติคือความอิ่มใจทรงสมาธิได้นานกว่า มีความสุขกว่า อย่างนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ แต่ก็ทรงได้ไม่นานนัก ถ้าทรงอุปจารสมาธิได้ตายแล้วก็ไปเป็นเทวดาได้เหมือนกัน และเข้าถึงชั้นยามา มีชั้นยามาเป็นที่ไป ถ้าหากว่าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงอารมณ์ไว้ได้ จะมีเสียงวิทยุ เสียงคนคุย เสียงคนทะเลาะกันอะไรก็ตามเถิด เสียงรถ เสียงรา มันมาอย่างไรก็ช่าง เราไม่ได้ยินเสียง ทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ เรารู้หมด เขาพูดว่าอย่างไร เขาด่ากันอย่างไร เขาชมกันว่าอย่างไร เรารู้หมด แต่ทว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถทรงอารมณ์ไว้ได้ในขณะที่เราเจริญปฏิบัติในด้านสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา อย่างนี้เรียกว่าปฐมฌาน ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ถ้าเราตายในฌานเราก็เป็นพรหม เอากันแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เพราะเวลาบอกหมดสัญญาณ บอกหมดเวลา มันบอกหมดแล้วนี่นะ แต่ต่อ แล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต จงคิดเสียว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย เราจะกำหนดเวลาตายของเราไม่ได้แน่นอน เว้นไว้แต่ว่าท่านที่ได้เจโตปริยญาณหรือว่าอตีตังสญาณ อนาคตังสญาณ ท่านพวกนี้ท่านรู้เวลาของท่าน แต่ว่า รู้ญาณประเภทนี้แล้วเขาก็รู้ที่อยู่ด้วย ว่าเราตายไปเวลานี้เราจะไปอยู่ที่ไหน สถานที่อยู่จะมีความสุขความทุกข์เป็นประการใด อันนี้รู้ได้แต่ว่าเอาไว้พูดกันทีหลัง เวลานี้อาตมาต้องการอย่างเดียวให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตัดสังโยชน์ให้ได้สามอย่าง ห้าอย่าง สิบอย่าง ถ้าตัดสังโยชน์ได้สามอย่างก็เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าตัดได้ถึงห้าข้อหรือห้าอย่างก็เรียกว่าอนาคามี ตัดได้ถึงสิบอย่างก็เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าการตัดสังโยชน์เอาไว้ทีหลังดีกว่า เพราะเวลามันหมดแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจควบคุมกำลังใจของท่านจับลมหายใจเข้าออกไว้เป็นปกติ ถ้าจะเจริญแบบมหาสติปัฏฐานสูตรก็ให้พิจารณากำหนดจิตรู้อยู่ว่านี่ เราหายใจเข้านี่เราหายใจออกหายใจเข้าสั้นหรือยาวออกสั้นหรือยาวก็รู้อยู่อย่างนี้เรียกว่าทรงอานาปานุสติ ถ้าในด้านกรรมฐานสี่สิบก็กำหนดรู้ลมสามฐาน เวลาหายใจเข้ากระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อย เวลาหายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบริมฝีปากหรือกระทบจมูก ใครกำหนดข้อนี้ต้องพิจารณาไว้ด้วยถ้ากำลังใจของเราไม่สามารถจะจับสามฐานได้ก็จับแค่ฐานจับฐานเดียวไว้ที่จมูกก่อน ถ้าจับได้ถึงสามฐานเมื่อไหร่ก็ทราบได้นั่นจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานแล้ว เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้พูดมากไปมันไม่รู้จักจบต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าและ คำภาวนา และพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา